สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับก็วันนี้ผมอาร์มนะ อาร์มไหนไม่รู้นะ จะมา แนะนำกีตาร์ให้เพื่อนๆได้ ดูกันว่ากีตาร์ที่ผมใช้เล่น ทุกคลิปทุกเพลง คือกีตาร์อะไรนะ เนี่ยดูรูปทรงครับ ทุกคนเล่นกีตาร์มาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนี่ครับดูยี่ห้อ OLP Look นะครับ เป็นคล้ายๆกับ ยังไงอ่ะถ้าอยู่ในเครือก็อยู่เครือเดียวกับพวก Music Man นะแต่เป็นรุ่นที่บริษัทลูกๆลงมาคล้ายๆกับพวก Squier อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กีตาร์ตัวนี้ครับ กีตาร์ฟ้าตัวแรกในชีวิตนะครับ Ernie Ball ครับ เป็นบริษัทของ Ernie Ball แล้ววันนี้ครับวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ 22 กันยา นี่ครับ Car Free Day ครับ แต่นี่ไม่ใช่เสื้อ Car Free ครับนี่เป็นเสื้อ แมนของไซเทเลียนครับ เป็นเสื้อจักรยานกันครับรณรงค์ปั่นจักรยานกันในวันนี้ครับ ลดโลกร้อน วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำกีตาร์ให้เพื่อนๆได้ดูครับ เริ่มผมจะมารีวิวกีตาร์ตัวนี้ครับ ลองฟังเสียงดูครับ เริ่มจากนี่ครับ แก๊กหลังสุดนะครับ ต่อไปมาเป็นแก๊กตัวต่อมาครับ คือกีตาร์นี้มี select ให้เลือก5ทางครับ ต่อไปเป็นทางที่เลื่อนมา1ทางแล้วครับ เป็นทางที่4แล้วกัน ต่อไปเป็นแก๊กผสมเหมือนกันครับ แก๊กที่ผสมระหว่างตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เข้าด้วยกันครับ ลองฟังครับ ต่อไปเป็นตัวถัดมาครับ ผสมกันครับ ต่อไปเป็นตัว neck ครับ ตัว neck ตัวสุดท้ายครับหน้าสุด ต่อไปเป็นลองเสียงแตกดูบ้างครับ เริ่มจากตัว neck ก่อนเลยครับ มา ต่อไปเป็นตัวถัดลงมาครับ ต่อไปเป็นตัวผสมเลยครับ ไปเป็นตัวหลังรองลงมา ต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ เป็นใกล้ตัวหลังสุดแล้ว เป็นเมทัล เสียงแตกมากนะ จบแล้วครับ ก็ <coughs> จะพูดโดยรวมเลยแล้วกัน ก็ หลายคนที่ยืมไปเล่นอะไรไปเล่นก็บอกว่าเสียงก็โอเคครับได้ครับ ก็คุ้มกว่าราคาที่ซื้อมาดีกว่า บางตัวนะครับดีกว่ากีตาร์บางตัวที่ราคาพอๆกัน แต่เสียงด้อยกว่าอะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ รูปทรงก็ จะได้ครับเหมือน Music Man ครับเป็น เหมือนรูปทรง Music Man Look นะ ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับขอบคุณครับ